ฮ่า ทุกคนก่อน เอา กำลังงามอยู่ ถ้ากินได้หนังเอกอินดี้ ถ้ากินได้หนังทำมือกัน
ทักทายค่ะทุกคน ครูย๊ะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ ทริปนี้จะพาทุกคนเที่ยวเขายายเที่ยงค่ะ ตอนนี้รถก็กำลังขึ้นควนนะคะ ขึ้นควน ควนค่อนข้างสูงเลยค่ะทุกคน ขึ้นควนเสร็จเลี้ยวซ้ายนะคะ ตอนนี้ที่นั่งกันในรถนี่นั่งเงียบมาก ไม่เคยหันแหลงเลยค่ะ กลั้นหายใจกันอย่างแรงนะคะ ตอนนี้ พอขี่มาสักแป๊บหนึ่งนะคะ ที่หัวโค้งนะคะ เราจะเห็นป้ายภูผาม่านหมอกนะคะ นั่นแหละคือที่พักที่เราจะไปค่ะ ก็ขี่ไปอีกนะคะทุกคน ไม่ทราบว่าอีกกี่ร้อยเมตร กี่กิโลเมตรนะคะ บนถนนลูกรังนี่แหละ ขี่ไป ขี่ไปค่ะทุกคน ขี่ไป นุ่นก็เป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ คาดว่าถ้าว่าช่วงฤดูฝนคิดว่ารถเก๋งน่าจะมาไม่ค่อยได้ค่ะทุกคน สมชื่อภูผาม่านหมอกจริงๆ นะคะทุกคน พอรถขี่ผ่านทีฟุ้งหมดเลยค่ะ ถนนสายนี้นะคะ ก็มีที่พักมากมายให้ทุกคนเลือกได้เลยค่ะ แต่ครูย๊ะนั้นเลือกจองมาเป็นของภูผาม่านหมอกโฮมสเตย์นะคะ เนื่องจากว่าเป็นของมุสลิมนะคะ พอถึงสามแยกตัววายตรงนี้เราก็ยังเลี้ยวขวานะคะ ยังไม่ถึงค่ะทุกคน ขี่ไปอีกกี่ร้อยเมตรไม่ทราบได้ค่ะ ขี่ไป ขี่ไป นี่มันก็จะมีโฮมสเตย์ให้เลือกมากมายเลยค่ะทุกคน แต่ว่าที่พักเราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงค่ะทุกคน นั่น เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้ว เอาเลี้ยวขวาทันที อย่าแช่ เข้าไปเลย ภูผาม่านหมอกโฮมสเตย์ รถเข้าไปแล้วนะคะ เราก็สามารถหาที่ว่างๆ จอดรถเพื่อเอาของลงได้เลยค่ะ หลังจากที่เดินไปเดินมาซ้ายทีขวาที ซ้ายทีขวาทีนะคะ ครูย๊ะก็ได้มุมที่จะกางเต็นท์แล้วค่ะ เนื่องจากว่าเต็นท์เรานะคะ มีเต็นท์หลังใหญ่สองหลังนะคะ และหลังเล็กหนึ่งหลัง เพราะฉะนั้นใช้พื้นที่ในการกางค่อนข้างมากนะคะ ทริปนี้สบายฮิตนะคะ มีคนช่วยกางค่ะ ครูย๊ะก็เท้าแต่ถือกล้องนะคะ ถ่ายคนนู้นที ถ่ายคนนี้ที ถ่ายคนนั้นทีค่ะ บายค่ะทริปนี้ ตอนนี้ก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ ก็ได้มีเวลาเดินสำรวจรอบๆ โฮมสเตย์ค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปชมบรรยากาศรอบๆ โฮมสเตย์ในตอนเย็นนะคะ ภูผาม่านหมอกโฮมสเตย์นะคะ เป็นโฮมสเตย์ของมุสลิมนะคะ เพราะฉะนั้นทางที่พักไม่อนุญาตให้นำสุนัขนะคะ เข้ามาในลานค่ะ ภูผาม่านหมอกโฮมสเตย์นะคะ จะเป็นวิวพระอาทิตย์ตกดินค่ะทุกคนนะคะ ตอนเย็นนะคะ พระอาทิตย์ตกสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ครูยะกันนังเล่ดวงอาทิตย์ตกนะคะ จากหน้าเต็นท์ค่ะ สวยมากเลยค่ะ หลังจากทานอาหารเย็นกันแล้วนะคะ ก็จะมีหลานสาวคนสวยนะคะ มาต้มกาแฟให้กินค่ะ
เขายึดก่อน เขากินไหมว่าชากาแฟ กินทั้งเรื่องทั้งวันดิบปลาเดี๋ยวกินปลาให้ร้านดิบไม้นี่
เที่ยงคืนกันน่ะเอาหมดเลยนี่
เออ รู้เลยไหมว่ามันเป็นเปลือ
มันก็ลงมาอยู่ข้างใต้เลยไม่มันก็เป็นถุง
วิวข้างล่างตอนกลางคืนนะคะ ดาวบนดินค่ะเต็มหมดเลยค่ะทุกคน กินข้าวกันไปแล้วก็ไม่เอมที่นะคะ ตอนนี้
ต้องแป้ง
ฟาดมาม่ากันไปแล้วค่ะทั้ง3คนนะคะต้มหม้อเดียวกันแล้วชิงกันนุกค่ะ ตอนรับเช้าวันใหม่นะคะ กับขนมปังชุบไข่ทอดค่ะทุกคน ราดนมกินกับกาแฟดำอย่างฟินค่ะ
กินขนมปังกัน
เห็นโชเฟอร์กินได้นะคะ ผู้โดยสารก็สบายใจ เห็นมีนมปังเหลือนะคะ มีไส้กรอกมีไข่
ซอสจุ่มเลย
มีซอสซาเซาก็เลยทำเมนูแซนด์วิชค่ะ
ฮ่าทุลืมก่อน
เป็นเมนูทำง่ายนะคะ
เอา
กินง่ายของชาวแคมป์
กินเยอะกินเยอะ
เอา เอา กำลังงามอยู่เอา ถ้ากินได้หนังเอกอินดี้ ถ้ากินได้หนังทำมือกันนะ
ยังนักมึง
ตอนนี้ก็ได้เวลากลับเลยค่ะ ช่วยกันเก็บสัมภาระนะคะ ขึ้นบนหลังคาแล้วใส่ลังท้ายรถค่ะ นี่ผู้โดยสาร4คนกับโชเฟอร์1คนนะคะ สัมภาระเต็มลำเลยค่ะ ไปกันเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง YouTube ครูย๊ะว่าพาเที่ยวมั่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ